All right, hello, Ten.
บายบาย My name is อุเทนทับกระโทก ภาษาไทยแล้วกัน ตื่นเต้น
เปิดประสบการณ์ใหม่
ไปเลยครับ ตอนนี้ก็ กินข้าวต้มอิ่มแล้วก็ มุ่งหน้าสู่ Skydivethailand ครับ รอบสามโมงเช้า ก็เมื่อคืนก็พักอยู่ก็ฮาวแลนด์แคมปิ้งเขาใหญ่นะครับ สวยมากวิว สองฝั่งฝั่งหนึ่งจะมองเห็นเขาอีกฝั่งหนึ่งจะมองเห็นในตัวเมืองปากช่อง เอ่อมันเห็นแสงไฟลมเย็นหมดคืนโอ้ดีครับ ห้องรู้สึกว่ามันจะเริ่มต้นที่แปดร้อยบาทนะครับแต่ที่แต่ที่ผมอยู่ ก็โอเคครับอ่าเบอร์เก้าฝั่งนั้นนี่มองเห็น อ่า ปากช่อง ไฟสวยอยู่สูงอย่างสูงทางขึ้นนี่อย่างชัน แต่จะเป็นทางลาดยางดีถึงจะเลย แต่ก็มีห้องน้ำวิวลมหมูกระทะ ชุดเล็กนี่ห้าร้อยห้าสิบนะครับก็ถือว่ากินไม่หมดครับมาคนเดียว ใครมาเที่ยวก็มาด้วยครับ จับ จี พี เอส มาเลยครับ ฮาวแลนด์แคมปิ้งเขาใหญ่อยู่ตำบลหนองสลายมาไงก็เจอโอเคไปเจอกัน Skydivethailand ครับผม Let's go ว้ายทางฮักศอกจุงเบย ไป จวกชันดิก จากจุดที่พักเอ่อฮาวแลนด์แคมปิ้งเขาใหญ่ไป Skydivethailand นี่ ห่างกันประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับไม่ไกลหรอกวิ่งรถประมาณ สิบห้านาทีประมาณนี้แหละกิโลละนาที แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ Skydivethailand ไป ขวามือ ไม่ถึงแล้ว ว้าว คนก็มากจริงนะ โอ้คนอย่างมากจริงเอ้ย รถจอดรถก่อนโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนนี้เราก็มาถึงกันละ ด้านใน Skydivethailand คือ ก็ได้คูปองสามร้อยบาทนะครับ สามารถแลกซื้อของในร้าน เพียบเลย ก็คือถ้าเสื้อมันสี่ร้อยกว่าบาท เราก็เพิ่มส่วนต่าง สวย สวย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  นี่นะครับ เพราะนั้นเขาก็จะติด นี่ให้ชื่อเราแล้วก็เป็นแพ็กเกจที่เราจอง ติดกับเสื้อ กับทีมที่โดดมาก่อน ก็ลงมาคืนชุด นี่ได้ต่างประเทศ
Alright, hello Ten.
บ๊ายบาย My name is อุเทนทับกระโทก ภาษาไทยแล้วกัน ตื่นเต้น
Okay.
ตื่น เต้น
So you ready to jump out of that plane? Four kilometers up high. Ready? Excited? Nice. See you soon. Have fun.
บ๊ายบาย เจอกันข้างบนครับ
All right, here we go.
Let's go. Wow, very good, very good. ว้าวสุดยอด สุดยอด โอ้โอเค good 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 โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ เปิดประสบการณ์ใหม่ ยอดสุดยอด เปิดประสบการณ์ใหม่ยูฮู โอ้พบหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ไงพี่
All right, back on the ground.
โอ้สุด ยอดครับผม
How was it?
โอ้
All right.
ขอบคุณครับครูขอบคุณครับ โอ้สุดยอดครับผม ขอบคุณครับ เปิดประสบการณ์ใหม่สุดยอดอันนี้ที่เป็นทหารเป็นครูฝึกอยู่ค่าย สุรธรรมค่ายสุระโอเคพี่ยินดีที่ได้รู้จักครับผม
我直接问他。
โอ้ โอ้ <laughs> คือคุณ very good thank you thank you เพื่อนเพื่อนต่างชาติกระโดดพร้อมกัน โอ้ สุดยอดครับตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งก็เราก็กระโดดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีประกาศนียบัตรเนี่ยครับมอบให้ วันที่กระโดดเราก็ชื่อครูนะครับ โอ้บอกเลยว่า ตื่นเต้นมากครับ เราไม่เคยขึ้นแบบนี้ บ๊ายบายยู โอเค โอ้สุดยอดครับไม่ไม่เคยได้แบกเคยได้ดำน้ำเคยขับมอเตอร์ไซค์วิบาก พอมาเจอแบบนี้มันตื่นเต้น บอกไม่ถูกลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ Skydive Thailand โคราช เอ้ย Skydive Thailand ของโคราชอยู่เขาใหญ่ หนองสาหร่ายนะครับ ตื่นเต้น ระทึกเร้าใจบ๊ายบาย บ๊ายบาย Skydive Thailand นะครับ กลับบ้าน ขอเราประสบการณ์สักหน่อยเลย ขอเราความรู้สึกโอ้โห ตื่นเต้นตั้งแต่นั่งเครื่องแล้วครับ ตื่นเต้นแต่นั่งเครื่อง ตอนเครื่องมัน เขาเร่งเครื่องบินเนี่ยมันแรงๆนะครับขออนุญาต เล่าความรู้สึกตั้งแต่ตอนที่ว่าเริ่มขึ้นเครื่องบินนะครับ ไปจนถึง จุดที่กระโดดนะครับคือ ระยะความสูงนี่สามกิโลเมตรหรือหนึ่งพัน สามร้อยฟุตหรือเปล่านะครับ ก็ตื่นเต้นตั้งแต่เครื่องบินสตาร์ทแหละครับ ตึ้ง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 ก็จะเป็นกระโดดสี่สี่คนนะครับ มีผมคนไทยคนเดียวนั่นก็เป็นอาจจะเป็นจีนแล้วก็ แล้วก็ ผัวเมียน่าจะอินเดียครับคู่หนึ่ง ที่เหลือก็เป็นครูตากล้องกับครูของเราครับ กระโดด โอ้โห แต่ก็เล่งเครื่องบินทั้งต่ำที่แบบ แบบตื่นเต้นเลยล่ะครับเครื่องบินจะบินวนขึ้นไปประมาณสักยี่สิบนาทีจะถึงความสูง ที่จะกระโดดนะครับ โอ้โห ครูพอในความสูงปุ๊บแต่ว่ามองข้างบนเลย มันสวยแต่ว่ามันตื่นเต้นจริงๆครับ พอถึงรอบ จะต้องกระโดดปุ๊บความสูงที่จะต้องกระโดดก็คือ ครูตากล้องก็เปิดฝาท้ายเครื่องบิน ข้างๆไอ้ฝาท้ายมันคือคือประตูเออประตูไป ครูก็ออกกู้กู้กู้เลยเรานี่ก็ เราต้องเป็นคนกระโดดคนแรกเลยโอ้โห ทะลุเมฆไปเลยตะโกน สุดๆเลยแกเอ้ยบอกเต็มที่จริง ทะลุมาพอ พอประมาณสัก คนหนึ่งนาทีนะครับครูก็จะเตาะไหลเราปึ๊บปึ๊บเราก็จะต้องปล่อยใจนะโอ้มากลางมือทีนี้ โอ้โห มันเร็วนะครับคือสองคน ความความเดินหนักนะครับลงก็จะลงเร็วแบบปุ๊บเลยจะเร็วกว่าคนเดียวนะกว่า พอถึงช่วง อ่าประมาณกี่นาทีเนาะครูจะดึงลมปุ้นทีนึงก็จะวูบขึ้นนิด โอ้แต่ละบอลตื่นเต้น บอกไม่ถูกแต่พอนั้นลงกลางหรอกคนก็จะเห็นวิวสวยประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีเลยครับครูก็จะพาโยกลุ่มซ้ายโยกลุ่มขวามันจะวืบว้าไปแบบนึงโอ้สวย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  ไม่เคย อยู่สูงแบบนี้เคยเห็นตะโดนเคยบินตะโดนใช่ไหมล่ะเคยมองเห็นตะเมฆอันนี้เราอยู่เหนือเมฆทะลุเมฆมาเลย ก็เกิดประสบการณ์ใหม่ครับเคยจะดำน้ำเคยขี่มอเตอร์ไซค์วิบาก อะไรเงี้ยพอมามาลองกระโดดลงก็เออมันเป็นแบบนี้พอ ลงจากเครื่องเออพอกระโดดถึงพื้นไหนปุ๊บ ครูจิตร้านครูที่สตาฟที่เขาเป็นคนไทยเขาก็รู้นะครับว่าเรา เป็นคนไทยหน่อยแต่เห็นเขารู้เราอยู่ฮุกกันแหละเขาก็ถามนานาจิปาถะอะไรครับเขาเลย ชวนมาเรียน มาเรียนกระโดดด้วยกันกันเนี่ยคือไม่ไม่กระโดดก็ครูเราคือกระโดดเดียวๆค่าเรียนก็จะผ่อนได้หรือเปล่านะไม่มั่นใจ ก็ มันเป็นยังไงล่ะก็ตื่นเต้นเนี่ยบอกไม่ถูก ครูป้ายยาซะแล้ว ทางทางเจ้าที่เขาพูดดีมากครับ เจ้าที่ แนะนำดีพูดดี เป็นคนไทยครับแต่เขาพูดภาษาต่างชาติครูต่างชาติก็จริงนะครับแต่ว่าเขาก็พูดไทยได้บ้างแล้วก็ฟังรู้เรื่องเขาก็โอเคไหมโอเคไหมเยี่ยมเยี่ยมไหมเขาบอกโอเคดีมาก เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ มาด้วยครับใครอยากลองมากระโดดก็ Skydivethailand อยู่ตำบลหนองสลายอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับโอ้
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't control.